สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหนื่อยไหม
อะไรนะครับ
เหนื่อยไหม
เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
เหนื่อยไหมก่อนหน้านี้เหนื่อย ถามว่าเหนื่อยไหมก็มีเหนื่อยเหนื่อยบ้างครับผมเตรียมงานเพราะว่างานวันเกิดผมก็เป็นแบบ คนที่แบบว่าตัวตั้งตัวตีเลยว่าอยากจะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็ ไหนจะแบรนด์เสื้อผ้าอีกที่เพิ่งเปิดตัวไปก็
เรามีแผนอยากไปเที่ยวไหนไหม
อะไรนะครับ
มีแผนอยากไปเที่ยวไหนไหม
มี plan อยากไปเที่ยวไหนไหมเหรอครับ ก็จริงๆถ้าถ้ามี plan อยากไปเที่ยวไหนไหมอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากมีโอกาสไปเที่ยวแบบไปเที่ยวต่างประเทศที่แบบว่าเราไม่ได้ไปทำงาน
ร้องเพลงให้กำลังใจหน่อยได้ไหม
สิบวิสุดท้ายค่ะ
เหนื่อยมากไหม
ห้า
ฉันรู้ว่าเธอเก่งและยังไหว
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาค่ะ เชิญท่านต่อไปได้เลยค่ะ
สู้ๆนะครับ I miss you so much Please shawtyboss ขอได้ไหมครับ อย่าทำตัวแบบ ถ้าฉันทนไม่ไหวจะทำอย่างไร อยู่จะไปน่ารักกับใครอีกไหม ขอบคุณครับ thank you ขอบคุณครับ โอ้ย เดี๋ยวนะ ภาษา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รักจังฮู้ น่า
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ จังหวะเราพบ จังหวะสบตาอยากหยุดเรื่องเวลานี้